สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็อยู่ในเฮียนเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชี่ยก็สิพาพี่น้องไปตามแนวทางเลขของแม่ F C หนองจอกอ่าหลักหน่วยบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยก็สิพาพี่น้องไปถามเก่ามาเชียว่า แม่เพิ่นส่งให้ไปค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ F C หนองจอก หลักหน่วยบนแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชียกับเก่ามาเชียกะขอขอบพระคุณแม่เนาะ
ครับขอขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี หนองจอกเด้อครับผมครับที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์และก็น้ำเชียร์เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
<laughs>
มื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับผม
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ขอมาขอมาเป็นลำดับเนาะ
แม่น
กับมีขอมาก็มีพรข้อนายกมาอะไรมาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ก็มาตอนนี้ก็เห็นในคอมเมนต์หลายก็คือแม่ เอฟ ซี หนองจอกครับผม
ค่ะ
มาว่หันเพิ่นกัดหลักหน่วยบนสามกับเก้าครับผม
เข้าเก้า
เข่าเก่าแต่ว่าเพิ่นเน้นสามเนาะ
ค่ะ ของเพิ่นก็เบิ่งง่ายเนาะเฒ่ามันบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับหลักหน่วยล่างสามกับสี่ไปหลักสิบครับผมสี่
โอ้สี่ก็มาเว้ย
ครับผมงวดนี้ก็บ่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างได้ครับผม
เนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าสิไปหน่วยบ่เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งได้อครับผม
ค่ะ แม่เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เว้าให้พี่น้องฟังกันสิเอาอีกอยู่บ่ลูก มันคือ อั่นบ่ค่อยไป ไปอยู่เด้อ
ครับมาเลยครับผม
ไปอยู่ เอาทุกงวดล่ะแม่ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เพิ่นรอเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นสิไปตัดเอา เพิ่นสิไปเบิ่งเอาดอกค่ะ
ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เพื่อไปชนกับเซียนที่เคยชนกันเนาะครับเป็นสถิติเบิ่งทำสถิติไว้ครับงวดนี้ก็ได้มากกับหลักหน่วยบนก็คือสองกับสี่ได้อครับพี่น้อง
แม่น ค่ะ ค่ะ
หลักหน่วย ส่วนหลักหน่วยล่างหนึ่งกับสองครับผมก็ถือว่าน่าสนใจครับผมหนึ่งกับสองนี่ครับผม
ค่ะ
มีหลายท่านอยู่กับโทรเขามาอยู่กับเลขตัวนี้ก็น่าสนใจเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาครับต่อมาแชร์กับเซียเลยครับผมว่าพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ลำดับต่อไปที่จะขอก็คือเลขวิ่งปลาเล็กครับผม
หลุดเนาะ โอ้ แต่หัวปีเลย
ครับหลังจากที่เดินดีมากเนาะ
แม่น
เปลี่ยนศักราชไม่หลุด
<laughs>
<laughs> หลุดประเดิมเลยครับผม
ค่ะ หลุดประเดิม
เพิ่นให้สองกับสามเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
จังใดก็ตามต่อครับผม
อืม
ถ้าถ้ารุดแล้วเพิ่นก็จะได้เดินดีไงน้ำเชี่ยประมาณห้ามือเด้อครับพี่น้องห้ามือหลังจากที่เลขออกครับผมตามที่รู้จักกันดีครับ
ค่ะ แม่นอยู่
เพราะว่าแนวทางปลาเล็กก็ได้มาจากปูอีกอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งของจริงกันค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็คือแนวทางเลขของแม่ FC หนองจอกเด้อครับพี่น้อง FC หลายท่านก็ขอมาเนาะพี่น้องเนาะครับ งวดก้อนหนาหรือว่างวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาก็อยู่ซ้ายมือของเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเพิ่นให้หลักหน่วยบน สาม กับ เก้า ครับผมก็เข้าที่ เก้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้หลักหน่วยล่าง สาม กับ สี่ ครับผม สี่กลับไปอยู่หลัก สิบก็ถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับพี่น้องเนาะขวามือของเก่ามาเชียร์ครับผม หลักหน่วยบน สอง กับ สี่ ครับผม แม่เน้นสองเด้อครับพี่น้องแม่เน้นสองครับ ส่วนหลักหน่วยล่างครับผมก็คือ หนึ่ง กับ สอง ครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แม่ FC หนองจอกเซียนหลักหน่วยบนล่างค่ะ แยกบนแยกล่างให้พร้อมค่ะ เบิ่งง่ายค่ะ บนก็คือบนล่างก็คือล่างหลุดก็คือหลุดค่ะถือก็คือถือไปเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พี่น้องเพิ่นมักแบบนี้ค่ะ เบิ่งง่าย
คล้ายๆคุณลุงลอตเตอรี่เนาะ
เนาะคุณลุงลอตเตอรี่
แยกไปเลยครับผม
คุณลุงลอตเตอรี่แล้วก็อาจารย์ไพศาล
ครับ
อ่าแม่บุญกำแพงเพชรพี่นกจั่งซี้บนก็คือบนล่างก็คือล่าง คือจั่งพอเจริญศิลป์จั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นสิบ่บนล่างอ่าตอนนี้เซียนหลายท่านเพิ่นก็พยายามเฮ็ดบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าน้ำเชียก็เหลียตนพี่น้อง FC เหลียตนเซียนเพิ่นพร้อมค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สุดความสามารถของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นคำนวณเนาะค่ะคันไปแยกบนคันว่าเน้นตัวนี้ล่างเพิ่นแล่นขึ้นบนน่ะนะเพิ่นก็เซียนเพิ่นก็เลยแบบกังวลเนาะเฒ่า
ครับผมเพิ่นก็กังวล
ค่ะ พี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าบ่ต้องกังวล แบบว่าถืกก็คือถืกกันแหม
ครับ
ค่ะเว้าเรื่องราวทั้งผู้นำเสนอกับเซียนให้มากับอ่าผู้รับชมฟังร่วมกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ ว่าความเป็นมา พี่น้อง FC เพิ่นอยากได้แบบจั่งซี้ล่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำนักต่อไปคืออาจารย์โย
อาจารย์โยแม่นครับผม
ค่ะ
โดยเฉพาะเลขบ่ว่าสิเป็นเลขเพิ่นแล้วก็เลข ผู้ใหญ่ใจดีก็ถือว่าโอเคเด้อครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ เดินดีมาก
เพราะว่าเห็นพี่น้องเริ่มคอมเมนต์แล้ว
คอมเมนต์ให้กัน
เตี้ย
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็รออาจารย์โยรอซะก่อนเด้อค่ะให้ใกล้ๆมื้อจักหน่อยต้อมๆเข้ามาค่ะน่าสิเป็นอาทิตย์หน้านี่ล่ะค่ะ อาทิตย์หน้าช่วงที่เก้ามาเชียร์กับน้ำเชียร์เมียนี่ล่ะเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเสาร์อา
อาจสิ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กับเบาสู้กันฟังครับผมหลายๆเรื่องหลายๆเสี้ยนครับผม
แม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมมันแนวทางที่เดี๋ยวความฝันน้ำเชี่ยก็สิมีอยู่เด้อครับผม
ว้ายเอาอีกอยู่บ่คะ
น้ำเชี่ย <laughs> ครับ
ฝันแต่ต้นปีคือ โอ๊ย เป็นจั่งซั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าน้ำเชี่ยฝันว่าไปพักอยู่ห้องสี่แม่นบ่
แม่น
พักอยู่ห้องสี่เห็นเด็กน้อย
อืม
แต่ว่าสามมันมามันมา พัวพันซื่อ
ค่ะ
ฝันอยู่ห้องสี่ว่าไปพักอยู่ห้องสี่เนาะโอ้เลข
สี่มาอีหลี
ครับ เด็กน้อยเอาไปตีเป็นหนึ่ง
สาม
อ่าสาม
กับหนึ่ง หนึ่งก็มาอยู่เดะเฒ่า
มันมันตีได้สามตัวน้ำเชียมีมีเจ็ดพร้อมถ้าบอกตรงๆนะครับผม
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ฝันดีดีเด้อ
มาบ่อยสู้ฟังหน่อยเด้อ
เออ
ครับ เดี๋ยวจะไปนั่งถามอยู่ป่าเขาพุ่นละ
ป่าเขาอยู่ไสล่ะ
โอ้
หน้าแล้งล่ะ
กอเฟียงเฮาเออ
ค่ะ
ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเบิ่ง
อืมเอา
ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบหกสุขุสุคนครับผมยังน้ำเชียร์ก็มาไก่เลย
<laughs>
<laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่ารำคาญเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ